สวัสดีครับ ผมโอ PIGER WORKS วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านไปเที่ยวงาน PIGER WORKS Day กันครับ งานนี้จะรวมงาน 4 งานเข้าไว้ด้วยกัน นั่นก็คือ 1. งานฉลองครบรอบ 10 ปีหมูเสือ ปัจจุบันแบรนด์มีอายุครบ 13 ปีแล้ว และกำลังจะก้าวย่างเข้าสู่ปีที่ 14 แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้เราต้องเลื่อนการจัดงานครบรอบ 10 ปีออกไป ซึ่งในโอกาสนี้เราจึงถือขอใช้ชื่องานว่า 10 ปี Anniversary ตามความตั้งใจเดิมเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับ งานที่ 2 งาน meeting ของกลุ่ม PIGER WORKS Official Club ซึ่งเป็นกลุ่มบน Facebook ที่รวบรวมเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบ รวมถึงสนใจใน PIGER WORKS งานครั้งนี้เราจะได้มาเจอและร่วมพูดคุยกัน งานที่ 3 งานประกาศผล PIGER WORKS in My Life ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายและแชร์ถ่ายทอดเรื่องราวของท่านกับไอเทมต่างๆของหมูเสือ ซึ่งเราจัดมาเป็นครั้งที่ 10 แล้วครับ งานที่ 4 PIGER WORKS Face Contest ครั้งที่ 1 งานแข่งขันการปั้นเฟสยีนครั้งแรกของเรา เริ่มต้นประกวดกันตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมา ใช้เวลาการปั้นเฟสและแข่งขันถึง 1 ปีเต็ม ในงานนี้เราจะประกาศผลกางเกงยีนที่เข้ารอบ 10 ตัวสุดท้ายด้วยครับ บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไร ตามผมมาเลยครับ ด้านหน้าทางเข้าด้านขวามือ จะเป็นกางเกงที่ผ่านการเข้ารอบการประกวดเฟส 10 ตัวสุดท้าย วางให้คณะกรรมการได้ลงคะแนน และให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ละตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลยครับสำหรับกางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงยีนตัวแรกที่ออกจากสายพานการผลิตเมื่อวันที่ 4 เมษายน ปี 2010 ซึ่งถือว่าวันนั้นเป็นวันเกิดของแบรนด์จากนั้นเป็นต้นมา ทีมงานมากันตั้งแต่ 10 โมงเช้าก่อนงานเริ่ม บรรยากาศการประชุม เตรียมความพร้อมและแบ่งหน้าที่ลำดับคิวงานต่างๆ เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์ และพร้อมที่จะดูแลเพื่อนๆอย่างดีที่สุด เริ่มงานแล้วครับ เดินเข้ามาจะมีผ้ายีนวางรอให้เพื่อนๆร่วมเซ็นชื่อและแสดงความยินดีกัน เป็นธรรมเนียมนะครับ ก่อนเข้างานต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อน เรารักหมูเสือ ของดีเมืองนนท์และอีกหลายป้ายให้เพื่อนๆถ่ายรูปถือถ่ายรูปกันเพลินๆเลยครับ เข้างานมาจะพบกับบรรยากาศอันแสนอบอุ่น เราห่างหายจากงาน meeting ครั้งก่อนถึง 7 ปี ที่เราไม่ได้จัดงานมา ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เจอกันอีกครั้ง ในงานมีอาหารและเครื่องดื่มไว้ต้อนรับเพื่อนๆอย่างเต็มที่ พี่ชัดผู้ร่วมก่อตั้ง PIGER WORKS ร่วมเซ็นชื่อกับเขาด้วยเช่นกัน เห็น backdrop แล้วอยากถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหมือนกันครับ โอและชัด 2 ผู้ร่วมก่อตั้ง PIGER WORKS คุณเล้งลูกค้าตั้งแต่ปีแรกมาพร้อมกับลูกชายซึ่งกำลังจะกลายเป็นลูกค้าในอีก generation ของเราครับลูกค้าที่สั่งกางเกงยีนรุ่นไฟกับน้ำแข็งเอาไว้ก็มารับที่งานและใส่กลับไปเลยครับพี่เจมาพร้อมกับไวน์ร่วมแสดงความยินดีขอบคุณมากๆเลยครับ โอเคก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ PIGER WORKS เราครบรอบปีที่ 13 นะ
ใช่
หลังจากที่ก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ 4ต้องเรียกว่าวันที่ 4 เมษายนเนี่ยคือวันที่กางเกงยีนตัวแรก
ถูกต้อง
ถือกำเนิดขึ้นนะครับเราก็เลยนับเอาวันนั้นเป็นวันแรกในการเริ่มต้นแบรนด์ของ PIGER WORKS ด้วย
ใช่ ก็ตั้งแต่ปี 2010 เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ 2010
ใช่ตอนนี้ก็ 2023
2023 ก็ 13 ปีเต็ม
ต้องบอกว่าแม่งว้าวมาก
<laughs> ว่าเวลาผ่านไปเร็วเลยพี่เร็วมากๆแล้วก็
ใช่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 
จริงๆปีนี้เราครบรอบ 13 ปีก็จริงแต่ว่าเราอยากจะจัดงานที่เรียกว่า 10 ปี anniversary จากความตั้งใจเดิมนะครับเพราะเราเคยจัดกันครั้งสุดท้ายก็คือ
อืม
5 ปีนะพี่ 5 ปี anniversary และครั้งนี้ก็คือครบปีที่
ใช่ใช่
13 แต่เราตอนนั้นเราอยากจัดแต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้เราเลื่อนมาก่อน
น่าจะโควิด
นะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เพื่อนๆให้ความสนใจนะครับ
ตั้งแต่โควิดเนาะช่วง 10 ปีพอดีแล้วก็มีต่อเนื่องอีก 3 ปีเนาะทำให้เรามีได้มีเพื่อนๆเข้ามาจอยได้มากขึ้นนะครับแล้วก็
ใช่ มี Product มากขึ้น
มี Product มากขึ้น
มีฐานลูกค้าที่เยอะขึ้น
ช่วยให้เราได้ ให้โอได้คิดถึงเรื่องแบรนด์ได้มากขึ้นแล้วก็ของ Product ผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันนะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเรื่องลบอย่างเดียว
ครับ
เราถือว่าเป็นเรื่องบวกมากๆที่ว่า ช่วงเวลานั้นทำให้เราได้ตกผลึกอะไรได้หลายๆอย่าง
หลายๆอย่าง
นะสำหรับ PIGER WORKS
ครับแล้วก็ นอกจากงานนี้จะเป็นเราเรียกว่า PIGER WORKS Day เลย
อืม
นะครับ PIGER WORKS Day เนี่ยมาจาก 4 งานรวมกันก็คืองานแรกก็คือครบรอบ 10 ปี Anniversary
โอเคหนึ่ง
นะครับส่วนงานที่ 2 ก็คืองาน ประกาศผลประกวด PIGER WORKS in My Life ซึ่ง
โอ้ครับ
เราจัดกันมาเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่
กี่ปีทุกปี
10 แล้วใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกรูปกัน
โอเค
นะครับตอนนี้ก็คือเตรียมเลือกกรรมการเนี่ยได้เตรียมรูปไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกกันอีกทีหนึ่งว่า
รอบนี้พี่จะเลือกผู้ชายนะโอ คนที่รู้ก็จะเข้าใจ
ตอนนี้รู้จักเข้าใจ
โอเค
นั่นแหละครับแล้วก็ หลังจากการประกวด PIGER WORKS in My Life ซึ่งครั้งนี้ครั้งที่ 10เราก็จะมีเรื่องของ meeting ของกลุ่ม
อืม
PWOC
ครับ
นะครับซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของกลุ่ม PWOC เลย
ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นกำลังหลักของพวกเราเลยเนาะ
ใช่
ทำให้ PIGER WORKS มีทุกวันนี้ได้
ใช่
นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยในที่นี้
ใช่ครับซึ่งตอนนี้กลุ่ม PWOC ก็มีสมาชิกถึง 16,000 คนแล้วก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเยอะมากนะครับและอันสุดท้ายก็คือประกวดเฟสครั้งที่ 1 วันนี้เราจะประกาศผลการประกวดเฟสครั้งที่ 1 ด้วยซึ่งเรายังไม่เคยครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
ที่เรา PIGER WORKS จัดประกวดขึ้นมาซึ่งก็มีเพื่อนให้ความสนใจประกวดถึง100 กว่าตัวถึงเยอะมาก
โอ้โห ตัดสินใจยากเลยอย่างงี้
ยากเลยครับยากเลยครับแต่ว่าวันนี้เราก็คัดมา10
โอเค
ตัว 10 ตัวที่เข้ารอบ
อ๋อ ที่เข้ารอบ
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดสินกันด้วย
โอเค น่าสนใจน่าสนใจเพราะว่า ใช้เวลานานไหมครับในการที่จะ
1 ปีเต็ม
หนึ่งปีเต็ม
ใช่1 ปีเต็มในการปั้นเฟสขึ้นมา
อืมโอเค ว้าว ก็ อย่างที่ผ่านมาเนาะเราเคยทำกันมาทุกปีรู้เลยว่ามันต้องใช้ความพยายามแค่ไหนที่จะ
ใช่ในการปั้นเฟสนะ
ในการปั้นเฟสใช่ครับก็
สุดๆจริง
หวังว่า เพื่อนๆคงสนุกกับการปั้นเฟสตรงนี้
ๆครับ
ในเวลาเท่าไหร่ปีหนึ่งเนาะ12 เดือนว้าวโอเค
ใช่แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นรากฐานในการประกวดครั้งแรกซึ่งในครั้งต่อๆไปก็จะมีอีกมีการพัฒนามีอะไรต่อๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเค ได้ฝากด้วยนะครับผม
โอเค คร
ขอบคุณคัรับ
บ น้องหม่อนพิธีกรหลักของงานในวันนี้ ส่วนผมเป็นพิธีกรรับเชิญครับเริ่มต้นงานผมและพี่ชัดพูดถึงความเป็นมาและเรื่องราวเริ่มต้นของหมูเสือ มาถึงช่วงเวลาของเกมและกิจกรรมกันครับเราจะแบ่งเพื่อนๆที่มางานออกเป็น 9 กลุ่มจากลำดับเลขท้ายจากการลงทะเบียน 1-9 เล่นเกมเปิดจิ๊กซอว์ทายภาพทีมที่ชนะจะได้เสื้อยืดไปใส่หล่อๆกันแบบครบทีมเลยครับ บรรยากาศของงานสนุกสนานและเป็นกันเองมากๆ
3 4
16950 สู่โซนวัด
โอ้โห ถูกต้องค่ะ เต็มเต็มเลยครับผมตอนร้อนนะครับ
ภาพแห่งความประทับใจสตาฟของ PIGER WORKS Club รุ่นแรกตั้งแต่ปี 2011 มาถึงกิจกรรมแจกของรางวัลกันต่อครับหมุนวงล้อนำโชค ผู้โชคดีจะได้รับกางเกงยีนส์ PIGER WORKS ไปเลย1ตัว และก็ถึงเวลาของการตัดสินการประกวด PIGER WORKS in My Life ครั้งที่ 10 มาร่วมสนุกกันต่อครับเราจะให้เพื่อนๆที่ใส่กางเกงยีนส์ PIGER WORKS มาแบ่งกลุ่มกันเอง 4 คนต่อกลุ่มจากนั้นเราจะรวมน้ำหนักออนของผ้าแต่ละคนในกลุ่มทีมไหนได้น้ำหนักรวมมากที่สุดมาเจอกับทีมที่น้ำหนักออนน้อยที่สุด และนำทีมนี้มาเป้ายิงฉุบแข่งกันเพื่อหาทีมที่ชนะ ได้รางวัลกางเกงขาสั้นซัมเมอร์ไปแบบยกทีมเลยครับ พูดคุยกันภาษาคนรักยีนและคนรักหมูเสือเหมือนกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและสนุกสนาน ช่วงประกาศผลผู้เข้ารอบประกวดปั้นเฟดยีนทั้ง 10 ท่าน
มีเทคนิคอะไรในการปั้นไหมคะ ต้องไปปั่นจักรยานหรือว่าอาบน้ำเกลืออะไรไหมคะ1 ปีนะคะ ประมาณ
ใส่บ่อยไหมครับ
ทีมงานและสตาฟของหมูเสือ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการจัดงานครั้งนี้
ต้องขอฝาก PIGER WORKS นะครับ ฝาก PIGER WORKS ไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่ชัด แต่ PIGER WORKS คือพวกเรา นะครับ ยังไงก็ฝากแบรนด์ของพวกเราไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ทำให้หมูเสือมีวันนี้ กลับมาพบกันใหม่ในงานครั้งต่อไปนะครับ ภาพแห่งความประทับใจของพวกเราครอบครัวหมูเสือถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกกันก่อนกลับบ้าน ยังครับยังกลับบ้านไม่ได้ เพื่อนๆที่มางานจะได้รับของที่ระลึกกลับบ้านกันทุกคนเลยครับ งานโดยรวมเต็มไปด้วยความรักและความชอบในสิ่งเดียวกัน กางเกงที่เราเซ็นชื่อตอนครบรอบ 3 ปีหมูเสือเอามาโชว์ในงานด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานทำให้งานออกมาอบอุ่นและสนุกมากๆ ดีใจที่ได้พูดคุยและได้เห็นรอยยิ้มของทุกๆท่านอีกครั้ง ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ทำให้หมูเสือมีวันดีๆแบบนี้ ไว้พบกันใหม่ในงานและกิจกรรมครั้งต่อไปนะครับ บ๊ายบายและสวัสดีครับ
PIGER WORKS Pride of Thailand.